ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกไงจ๊ะโทนตาโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษ
มีความประสงค์ว่ามีหลายคนกระซิบบอกว่า วัยนี้เป็นวัยแห่งความงดงามนะคะ ซึ่งเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าทั้งดีใจนะคะ แล้วก็ภูมิใจที่ให้เกียรติกับโรงพยาบาลของเราเสมอมานะคะ เรามีเกมนะคะให้ คุณพ่อคุณแม่อาจารย์นะคะ ได้ร่วมร่วมเล่นกับเราด้วยหนูหนูไม่ให้ทำไก่ย่างค่ะอาจารย์คะ ค่ะ เราจะมาร่วมหัวเราะแข่งกัน เพื่อแสดงออกถึงความสุขนะคะ หัวเราะได้ยาวที่สุดนะคะ คนนั้นจะเป็นคนชนะค่ะอาจารย์
เอางี้ค่ะทีมทีมทีมละสี่
ทีมละสี่คนนะคะ
ทีมละสี่นะคะ ไม่จำกัดชายหญิงนะคะ ค่ะเรียนเชิญท่านอาจารย์และก็แขกผู้ใหญ่นะคะทุกท่านรับสมัครกองเชียร์นะคะ หกคน หัวเราะแข่งกันค่ะ
ค่ะยินดีต้อนรับนะคะสำหรับแขกท่านผู้มีเกียรติที่กำลังเดินทางมานะคะ ค่ะ ค่ะ ทีมแป้งหน่อยค่ะที่แจกจ่ายแป้งไว้กับใครคะขอทีมแป้งหน่อยค่ะ
หัวเราะดังๆและก็นานที่สุดค่ะเขาบอกว่าหัวเราะหนึ่งครั้งใช้ยืนเจ็ดวันถ้าหัวเราะนานๆจะอายุยืนไป
หมื่นหมื่นปี
นะคะ
พร้อมไหมคะ
ทดสอบไหมคะหรือว่าเอาเลย
ทดสอบก่อนซ้อมก่อนค่ะ เอาเลยมันปากวะ
ข้าวทอดแดด
เอาบอกเอาเลยเนาะ
อ่ะกองเชียร์ขอเสียงกองเชียร์หน่อยค่ะ ต่อไปนี้จะเป็นการแข่งขันหัวเราะดังและก็นานในรอบประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รางวัลคืออะไรคะ รางวัลคืออะไรคะ รางวัลคืออะไรถามก่อน
รางวัลเราจะอุบ
จะอุบไว้ก่อนใช่ไหม
อาจารย์คะ รางวัลจะอุบไว้ก่อนค่ะ รางวัลจะอุบไว้ก่อนค่ะ
อ่ะนับถอยหลังพร้อมกันนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เริ่มได้ค่ะ
เป็นเป็นการหัวเราะที่ที่สวยงามมากเลย เป็นยังไงคะสนุกของน้องท่านในห้องส่งคะ เสมอกันหมด ที่หนึ่งทุกคนเลย อ่ะขอเสียงเชียร์สำหรับกองเชียร์ในห้องส่งหน่อยค่ะ เป็นไงคะการตัดสิน เราให้ใครดีคะเราจะตัดสินจากเสียงปรบมือ อ่ะ ยอมไหมคะ ยอมไหมคะ ที่หนึ่งหมดเลย แสดงว่าผู้หญิงอยู่ตรงหน้านี้คือผู้หญิงแถวหน้าและค่ะ เรามีรางวัลให้อยู่นะคะน้องแก้มฟ้า
ให้ท่านจงเป็นผู้มีอายุยืน มีสุขภาพร่างกาย และจิตใจที่แข็งแรง ปราศจากทุกโศก และโรคภัยทั้งปวง อยู่เป็นร่มโพ ร่มใจของข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดไปเทอญ
บัดนี้ขอเปิดงาน
ลำดับต่อไปนะคะ
That's how I like it. That's the way.
เฮฮาสามชาติกลับมารู้ไหมว่าคนไทยสามชาติกว่าใครฮือฮาถ้าสามชาติถูกใจนี่ก็ตามสบายใครจะร้ายกว่ากันนะมีเท่าไรก็ใส่ไม่ต้องยังไม่ต้องกลัวไม่ต้องแคร์ใครจะไม่ถูกใจฝรั่งถามมาก็บอกว่าบีไทยถ้าไทยถ้าไทย I like บีจู
โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันเต้นยังไงอะ โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันไม่เข้าใจอะ โอ้ยโอ้ยเธอทำอย่างนี้ฉันทำยังไงอะ โอ้ยโอ้ยจะเอาอย่างนี้หรือเอายังไงอะ
ที่เธอจะทิ้งแต่บอกนี้ที่เธอไปซนนี่ที่ยังย้ำจังหวะฉันมันสับสนนี่เธอยังไม่คิดสไตล์แบบนี้กำลังจะฮิตอีกสามชาติ